ไปพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับภาคการศึกษากันบ้าง สายอาชีพครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายสำหรับผู้ปกครองเองหรือว่าน้องๆเองที่อยากจะเรียนแล้วก็จบไปมีงานทำอย่างแน่นอน แต่ว่าตอนนี้ก็พบปัญหานะฮะเนื่องจากครูช่างขาดแคลนเขาบอกว่าครูช่างเนี่ย
อ่า
ขาดแคลนถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะฮะบางแห่งขาดถึง
โอ้
สองร้อย คน สวนทางกับความต้องการการเรียนในสายอาชีพของน้องๆประเทศไทยครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามนะฮะเขาบอกว่าทางด้านของว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือว่ากอศนะครับเปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยกำลังวางแผนเรื่องของการแก้ปัญหาขาดครูของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ซึ่งภาพรวมจากการสำรวจข้อมูลพบว่าขาดอัตรากำลังอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน อัตรา
อืม
วิทยาลัยบางแห่งเนี่ยขาดอัตรากำลังครูมากถึง สองร้อย คนนะครับเบื้องต้นได้หารือร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการกำหนดกรอบอัตรากำลังที่เป็นสาขาวิชาชีพ ที่เป็นความต้องการของวิทยาลัยอาชีวศึกษาครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยวิทยาลัยที่ขาดครูก็พยายามแก้ไขปัญหาด้วยการนำเงินบำรุงการศึกษาและเงินที่ได้จากรายหัวนักศึกษาเนี่ยไปจ้างกันเองหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าจ้างเหมานี่แหละ
ครับ ฮะ
นะฮะแต่ก็ยังไม่เพียงพออยู่ดีครับคุณผู้ชมครับ
รายละเอียดที่คุณภูผาได้ทราบเนี่ยการขาดครูจะเสนอให้ที่ประชุมกคศพิจารณาเป็นมติรองรับอัตราว่างตามจริงอันนี้คือตีเลทกว้างๆนะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ตามเกณฑ์ขาดครูที่กคศกำหนดจากนั้นจะเสนอรายละเอียดเป็นสำนักงบประมาณเพื่อของงบประมาณมาเติมเต็มให้แก่วิทยาลัยที่ขาดครูในการจ้างครูมาสอนขณะเดียวกันได้หารือกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขออัตรากำลังครูของกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กที่กำลังจะถูกยุบตามหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการเป้าหมายนโยบายกำลังคนภาครัฐ เพื่อมากำหนดตำแหน่งเป็นครูช่างเพื่อจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้การเรียนการสอนด้านสายอาชีพเนี่ยมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากที่สุดขณะนี้ครับมีเด็กสนใจเรียนอาชีวะเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากว่าการส่งเสริมและความต้องการของตลาดในปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องการสายวิชาชีพมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สายวิชาการประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมาเติมเต็มตลาดและการขับเคลื่อนทุกภาคองคาพยพไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรม
อืม อืม
อุตสาหกรรมเองเรามีตั้งแต่ระดับใช้แรงงานไปจนถึงมันสมองระดับวิศวะควบคุมการผลิต
ครับ